คุณเคยคิดถึงใครบางคนไหมครับ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรักมาก แล้วเขาก็จากไป ความคิดถึงบางทีมันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณเศร้า มันทำให้คุณเสียใจ คำถามคือ แล้วเราจะเอาชนะความคิดถึงแบบนี้ยังไงดี สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือ ทุกสิ่งที่เราคิด ที่เราพูด และที่เราทำ มันไม่เคยหายไปหรอกครับ คำพูดของเราจะประทับอยู่ในใจใครบางคนเสมอ การกระทำของเราจะติดตรึงอยู่ในใจใครบางคนตลอดไปเช่นกัน ผมมียายครับ ยายเป็นคนที่รักผมมากเลย ผมยังจำได้ดีเลยว่ายายใจดีกับผมมากขนาดไหน ทุกครั้งที่ผมไปเจอยายต้องทำอาหารให้กิน เอาสแตมป์ที่ตัดจากซองจดหมายมาให้ผม แต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งครับ คุณยายก็จากไป ผมเคยสัญญากับคุณยายว่าวันหนึ่งผมจะเป็นนักพูดที่ดีให้ได้ ผมจะเป็นคนที่พูดและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ให้ได้ แต่ตอนวันนั้นที่ยายจากไป ผมยังไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นเลย แต่ทุกวันนี้ครับ ทุกครั้งที่ผมพูด ทุกครั้งที่ผมมีคลาสเรียน ทุกครั้งที่ผมไปพูดในที่สาธารณะที่ไหนก็ตาม ผมจะนึกเสมอว่าคุณยายอยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่ผมเห็นยายคนใดคนหนึ่งกำลังทำอาหารให้ครอบครัว ทุกครั้งที่ผมเห็นใครแสดงความเมตตาต่อคนที่อายุน้อยกว่า และทุกครั้งเวลาผมเห็นใครที่กอดครอบครัวด้วยความรักความห่วงใย ผมก็จะนึกถึงยายเสมอ ยายผมอยู่ทุกที่ ในที่ที่ผมไป อยู่ในทุกคน อยู่ในทุกการกระทำ อยู่ในทุกคำพูดที่ผมได้ยิน นั่นแปลว่าอะไรครับ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาไม่เคยจากคุณไปไหนเลยครับ คำพูดของเขา ยังแว่วอยู่ใกล้ๆคุณเสมอ อาจจะมาจากปากของใครบางคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม บางครั้งคุณอาจจะเห็นเขา ผ่านพฤติกรรมของใครบางคน ที่ทำแบบที่เขาเคยทำก็เป็นได้ และบางครั้ง รอยยิ้มของเขา สายตาที่รักคุณ อ้อมกอดของเขา ก็ยังคงติดตรึงอยู่ในใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณอยู่ตอนนี้ นั่นแปลว่า ไม่เคยมีใครจากโลกนี้ไปอย่างแท้จริง ไม่เคยมีใครที่ห่างไกลคุณอย่างแท้จริง ทุกสิ่งเชื่อมโยงต่อกัน เขา ยังอยู่ตรงนี้ เหมือนที่คุณยังอยู่ตรงนี้เช่นกัน ดังนั้นวันหนึ่งถ้าคุณคิดถึงใครบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว จงจำไว้นะครับ เขายังอยู่กับคุณเสมอ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป อาจจะอยู่ในมุมของคำพูด การกระทำ สายลม หรืออะไรก็ตาม เขายังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่ใกล้ๆคุณ เคียงข้างคุณ เป็นพลังใจให้คุณ ทุกครั้ง ที่คุณทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองภูมิใจ เขาจะภูมิใจ ที่คุณมีชีวิตที่ดีได้ดั่งใจ ดังนั้นตอนนี้ จงใช้ชีวิตที่ดีที่สุด เพราะคุณไม่ได้รับผิดชอบเพียงตัวเองต่อไป คุณอยู่เพื่อตัวเอง คุณอยู่เพื่อเขา และคุณอยู่เพื่อโลกของเรา